คุณเคย เจอไหมคะ ต้นยางในสวนของเราเองนะคะเป็นโรคเปลือกแห้งหรือว่าโรคตายนึ่ง แล้วก็เป็นทยอยเป็นเรื่อยๆไปทุกปี เสียดายมากเลยเพราะว่าบางต้นก็กรีดได้บางต้นก็กลับมากรีดไม่ได้ นี่แหละค่ะปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาที่หนักอกหนักใจของชาวสวนยางนะคะ ว่าไม่รู้จะทำอย่างไรพอเกิดมาแล้ว ดูแลสวนยางก็ดีทำยังไงก็ดี เดี๋ยววันนี้นะคะครูพิศมัยมีคำตอบค่ะจะมาเล่าให้ถึง เรื่องเกี่ยวกับยางเปลือกแห้ง น้ำยางหมดทำอย่างไรนะคะ ครูพิศมัยสวนยาง expert หรือก็คือดร Pisamai Chantuma เป็นนักวิชาการเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพาราจากหน่วยงานระดับรัฐ ระดับประเทศเลยนะคะ ที่ทำงานด้านยางพาราโดยตรง มีประสบการณ์การทำงาน สามสิบห้า ปี ครูพิศมัย ได้มีโอกาส ได้นำความรู้ไปแลกเปลี่ยนเวียนในเวทีนานาชาติระดับโลกเลยนะคะ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้ได้นำเอาความรู้และประสบการณ์ในระดับโลกนะคะกลับมา มาช่วยพี่น้องชาวสวนยางค่ะ ครูพิศมัย ได้มีโอกาสไป คลุกคลีทำงานร่วมกับ เกษตรกรชาวสวนยาง ตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย และก็ได้นำเอาประสบการณ์นะคะระดับโลกเนี่ยแหละค่ะ มาช่วย พี่น้องชาวสวนยางมาช่วยแก้ปัญหาให้ แก้ปัญหาได้มากมายเลยค่ะ ความรู้ดีๆนะคะเราสามารถที่จะมาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นใครมีปัญหาอย่ากังวลใจนะคะติดตามครูพิศมัยต่อไปค่ะ เพราะครูพิศมัยตั้งปณิธานไว้ว่า จะช่วยชาวสวนยางที่มีความรักรักภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยางเนี่ย ได้ มีความมั่นคงขึ้น เราทำสวนยางเรารัก อาชีพของเราอยู่แล้ว ทำอย่างไรเราถึงจะจับเงินล้านได้ ตามครูพิศมัยมานะคะ ครูพิศมัยได้นำเอาการทำสวนยางแนวใหม่ ก็คือนำเอา ความรู้วิทยาการใหม่ๆที่เราวิจัยค้นคว้ามามาต่อยอด งานเดิมที่เพื่อนๆชาวสวนยางทำอยู่แล้วให้ดีขึ้นขึ้นไป เพื่อให้พวกเราสามารถที่จะกระโดดรับเงินล้านได้เลยค่ะ ประโยชน์ของการทำสวนยางแนวใหม่ ก็คือเพิ่มรายได้เห็นไหมคะนี่แหละค่ะสำคัญมาก แล้วก็ลดค่าใช้จ่าย ถ้าเราสามารถไปลดการสูญเสียในกระบวนการต่างๆลดค่าใช้จ่ายได้ เราก็จะมีเงินเหลือเยอะจริงไหมคะ และ ช่วยลดการใช้แรงงานในสวนยางค่ะ นี่แหละค่ะตรงนี้พรีเมียมมากเลยที่จะทำให้เพื่อนๆชาวสวนยางของเราเนี่ยค่ะสามารถที่จะจับเงินล้านได้นะคะ ครูพิศมัยตั้งใจมากเลยค่ะ ค่ะขอเสียงเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูพิสมัยด้วยค่ะ แชร์ความรู้ตรงนี้ไปเยอะๆเลยค่ะไปมากเลย เพราะความรู้ตรงนี้อาจจะมีใครบางคนนะคะที่เขามีปัญหาตรงนี้แต่เขาไม่รู้วิธีการแก้ไข แต่ถ้าเราได้แชร์ความรู้ให้เขา เขานำความรู้ตรงนี้ไปแก้ไขได้นี่แหละค่ะเป็นความสุข เป็นเขาเรียกว่าการให้อะค่ะการให้ก่อให้เกิดความสุขนะคะ เพื่อนๆว่าไหมคะแชร์ไปเยอะๆเลยค่ะ และ ขอเสียงชาวสวนยางหน่อยค่ะช่วยกดไลค์มารัวๆกดหนึ่งมารัวๆให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ สำหรับหัวข้อวันนี้นะคะ ยางเปลือกแห้งค่ะ วันก่อนครูพิสมัยได้พูดไปแล้วว่ายางเปลือกแห้งเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวทบทวนนะคะ เผื่อใครที่ไม่ได้ฟังในไลฟ์นั้นแต่มาเข้าฟังในไลฟ์นี้ก็จะได้ความรู้ค่ะ ก็คือความรู้ที่ครูพิสมัยจะให้นะคะก็คือว่าการเกิดอาการเปลือกแห้ง เนี่ยค่ะน้ำยางไหล ปกติเวลาเรากรีดน้ำยางจะไหลตลอดรอยรอยกรีดของเราแต่พอเรากรีดแล้วรอยกรีดเรา น้ำยางหายไปค่ะก็คือหายไปเป็นบางจุด ก็เลยทำให้ผลผลิตลดน้อยลงจนกระทั่งน้ำยางไม่ไหลค่ะ อาการเปลือกแห้งหรือตายนึ่งไม่ใช่อาการที่เกิดจากโรคนะคะไม่ใช่เชื้อโรคเลยค่ะ เกิดจากการปฏิบัติของเราล้วนๆค่ะแล้วก็สภาพแวดล้อมด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้รู้ว่าอาการเปลือกแห้งมีสองแบบ คือเปลือกแห้งชั่วคราว อันนี้เราสามารถที่จะช่วยได้แก้ไขได้ ก็คือหยุดกรีดยางไปสักพักหนึ่งหกเดือนบ้างหนึ่งปีบ้างแล้วกลับมากรีดแล้วก็สามารถที่จะได้น้ำยางกลับมาเหมือนเดิม แต่อีกประเภทหนึ่งก็คือเปลือกแห้งถาวร ถ้าเปลือกแห้งถาวรเนี่ยเราไม่สามารถที่จะฟื้นฟูแล้ว กลับมาเกิดได้เลยนะคะนี่แหละค่ะมีอยู่สองอย่างนะคะเพื่อนๆต้องเข้าใจตรงนี้จะได้ เป็นพื้นฐานไว้ก่อนเดี๋ยวครูพิสมัยจะเล่าต่อไปนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไร ถ้าเราไม่รู้เราก็จะไปเสียเงินเสียค่าใช้จ่ายเสียเวลาที่จะไปปรับปรุงสวนยางของเรา ใช่ไหมคะ ครูพิสมัยจะทบทวนนะคะบอกว่า อาการเปิดแห้งเกิดจากการกรีดของเรา ก็คือการกรีดถี่ เราไปเกิดเราไปกรีดถี่เกินไป ก็คือไปกรีด หลายๆวันติดต่อกัน ทำให้น้ำยางไม่ได้สร้าง น้ำยางขึ้นมาชดเชยเขาก็เลยเซลล์ท่อน้ำยางเขาเลยเสียหายค่ะตรงนี้นะคะ อย่ากรีดเกิน สองจุดหนึ่ง ค่ะ สองจุดหนึ่ง กรีดได้เฉพาะบางพันธุ์เพราะจะเป็นไปต่อเนื่องกับข้อที่สาม ถ้าพันธุ์ที่อ่อนแอเรากรีด สองจุดหนึ่ง ไม่ได้ค่ะ เราต้องกรีดวันเว้นวันค่ะ ดูนะคะว่าเราจะเราจะกรีดยังไงเพื่อลดความเสียหายของต้นยางเราได้ และ การใช้สารเคมีเร่งน้ำยางค่ะ อันนี้ก็มีผลค่ะ ที่ไปแอบใช้กันเยอะ ปีนี้ค่ะ ครูพิศมัยจะเล่าให้ฟังค่ะ ปีนี้อากาศแล้ง ผลผลิตน้ำยางออกน้อย ครูพิศมัยไปคุยกับร้านค้าขายพวกเคมีภัณฑ์นะคะ เขาเล่าให้ฟังว่ามีคนกรีดยางมาแอบซื้อยาเร่งเยอะแยะไปหมดเลย และครูพิศมัยไปเห็นว่ายางเร่งบางยี่ห้อนะคะ ขวดเล็กๆขนาดนี้เราไม่สากำมือกำมือเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า อันนี้เป็นยาเร่งนี่แหละค่ะ ตรงนี้มีการใช้เยอะมากเลย ทีนี้พอเข้าไปใช้ ปกติการใช้ยาเร่งนะคะ ถ้าใช้ตามหลักวิชาการไม่เป็นอันตรายนะคะ เพราะความเข้มข้นต่ำเราใช้ความความเข้มข้นต่ำแล้วก็ใช้แค่ สามถึงสี่ ครั้งต่อปีเอง เราจะไม่ใช้เยอะ มันมีเงื่อนไขเยอะนะคะ แต่ว่าพอไม่รู้ อยากจะได้น้ำยางมาก คนกรีดยางนะคะ ไปทาอยู่นั่นแหละค่ะ ทาบ่อย บางทีนะคะ ทา ทาทุกเดือนไม่พอ ทาแทบจะทุกอาทิตย์เลยค่ะ เกิดเจอนะคะว่าต้นยางเปลือกแห้งเยอะนะคะ ตรงนี้เป็นปัญหากันอีก ที่จะต้องตามสืบว่าสวนนี้ใช้สารเคมีเร่งน้ำยางหรือเปล่า ที่ทำให้เกิดเปลือกแห้งนี่แหละค่ะ ให้ระวังนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งก็คือการกรีดยางต้นเล็กค่ะ อันนี้ก็เป็นปัญหา เพราะว่าต้นเล็กเขายังไม่แข็งแรง เปลือกยังไม่สมบูรณ์ พอเราไปกรีด มันก็เลยทำให้เกิดการเปลือกแห้งได้ง่ายค่ะ นี่แหละค่ะ คราวที่แล้วที่ครูพิศมัยได้มาพูดถึงสาเหตุสี่สาเหตุหลักนะคะ แล้ววันนี้ครูพิศมัยก็จะมาพูดถึงสาเหตุต่อไปนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดในสาเหตุ หนึ่งถึงสี่ ข้อเนี่ย ให้กลับไปดูคลิปของครูพิศมัยนะคะ ที่จะลงทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะคะ ได้ตามดูเลยนะคะ สาเหตุที่ห้าที่ทำให้เกิดอาการเปลือกแห้งหรือตายนึ่ง ก็คือสภาพแวดล้อมค่ะ ไปสังเกตดูนะคะว่าในสวนยางเราเนี่ยดินแน่นหรือเปล่า ปกติพืชเขาจะชอบดินที่ร่วนซุย เราไปดูค่ะว่า แล้วก็ดูประวัติเขาด้วย ถ้าสวนยางนะคะ ที่เคยปลูกพืชล้มลุกมาก่อนนะคะ ก็คือปลูกแล้วก็ไถ ปลูกแล้วก็ไถ อันนั้นนะคะ เครื่องจักรกลเข้าไปทำงานทุกปี ก็ทำให้ดินอัดแน่น เราไม่รู้ตัวหรอกค่ะ เราคิดว่าการไถทำให้ดินร่วนซุย แต่เราไม่รู้ว่าเนื้อดินโครงสร้างดินที่อยู่ลึกจากผิวดินนะคะ เขาอัดแน่นนะคะ จากที่เราไถเนี่ยเขาอัดแน่นทุกปีทุกปีนะคะ อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ต้นยางแสดงการเปลือกแห้งได้ ครูพิศมัยได้ร่วมทำงานกับสถาบัน ไอ อาร์ ดี ค่ะ ของฝรั่งเศสนะคะ เข้ามานั่นเลยค่ะ เข้ามาใช้แสงเลเซอร์นะคะ ก็คือมา มาวัดเลยว่าความหนาแน่นของดินในแต่ละระดับชั้นในแต่ละจุดแตกต่างกันหรือเปล่า และเป็นสาเหตุที่เกิดอาการเปลือกแห้งหรือเปล่า เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไอ้จุดที่ ต้นยางเปลือกแห้งนะคะความหนาแน่นมันจะสูงค่ะข้ามจะออกมาเลยนะคะครูพิสมัยเห็นกับตาเลยค่ะ เพราะว่าเราไปทดลองด้วยเราไปตามดูทุกต้น เราต้องทำเป็นสถิตินะคะไม่ใช่ว่าไปเจอต้นเดียวแล้วก็บอกว่าใช่เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นก็เรียกว่าบังเอิญ แต่ถ้าเราทำสถิติไว้เราจะรู้เลยว่าโอกาสที่จะเจอ โอกาสที่จะเป็นแบบนี้มีมากน้อยขนาดไหน เปรียบเทียบกับต้นที่ปกติ ที่ยังไม่เปลือกแห้งอันนี้ดินเขาจะไม่หนาแน่นเท่ากับ ต้นที่เปลือกแห้งนะคะนี่แหละค่ะ ถึงได้บอกไว้ว่า ความรู้นะคะวิทยาการใหม่ๆในสิ่งที่ เขาค้นพบใหม่ๆนะคะตรงนี้มันจะช่วยตอบคำถามเราว่าเป็นเพราะอะไรสาเหตุอะไรที่ทำให้ต้นยางแสดงอาการเปลือกแห้งค่ะ เพื่อนๆเก็ตไหมคะตรงนี้ ค่ะสวัสดีค่ะคุณบุษยาสวัสดีค่ะที่มาเข้าฟังนะคะอย่าลืมกดแชร์ให้ครูพิศมัยด้วยนะคะ เรื่องความหนาแน่นของดินโครงสร้างของดินนะใคร get ช่วยพิมพ์ get ให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ และต่อไปก็คือ ความอุดมสมบูรณ์ของดิน ดินนะคะที่ปลูกยางมาหลายๆปีนะคะ ครูพิสมัยไปเจอทางภาคใต้นะคะที่เขาปลูกยางไปเช็คดูประวัติการปลูกยางเนี่ยเขาปลูกรอบที่สี่แล้ว ทำไมถึงรอบที่สี่ เพราะยางพาราค่ะนำเข้ามามาปลูกในประเทศไทยเรานะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบปีแล้วค่ะ แต่ละรอบในการปลูกยางเนี่ยก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสามสิบปี เห็นไหมคะก็ปลูกไปสี่รอบแล้ว ในรุ่นแรกๆรุ่นทวดเขานะคะเขาเล่าให้ฟัง สมัยก่อนพอไปกรีดยางน้ำยางออกเยอะ เพราะว่า ป่ายังสมบูรณ์อยู่ดินยังสมบูรณ์อยู่ คือเป็นป่าเปิดใหม่แล้วก็ดินสมบูรณ์ ก็ทำให้น้ำยางได้เยอะ รอบที่สองรอบที่สาม พอยิ่งหลายๆรอบความอุดมสมบูรณ์ก็ลดลง แล้วก็ไม่ใส่ปุ๋ยด้วย เจอค่ะ ต้นยางอาการเปลือกแห้งเป็นเยอะมากค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นทางภาคใต้ที่ฝนตกดี ก็ยังเป็นนะคะ อันนี้แหละค่ะถึงได้บอกว่าความอุดมสมบูรณ์มีผลมากเลยค่ะ ครูพิสมัยก็ไปถามเขา ใส่ปุ๋ยบ้างไหม เขาก็บอกว่าใส่บ้าง พอถามไปถามมาถามจริงเถอะใส่จริงหรือเปล่า เขาบอกไม่ได้ใส่ค่ะอย่างนี้แหละค่ะ ก็เลยแนะนำเขาให้ใส่ปุ๋ย ต้องดูแลเขาด้วยต้องมีความรักในสวนยางนะคะรักต้นยางทุกต้น เพราะต้นยางเขาคือแหล่งรายได้ของเรานะคะตรงนี้เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะ เห็นด้วยกับครูพิสมัยไหมคะว่าสวนยางแต่ละต้นเนี่ยเป็นสมบัติที่ล้ำค่าของเรานะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ การปฏิบัติไม่ถูกต้องค่ะ เป็นอย่างไรคะ สงสัยแล้วใช่ไหม การปฏิบัติไม่ถูกต้องก็คือว่า ปกตินะคะต้นยางเขาจะมี ลักษณะของเขาอยู่แล้วว่าเป็นพฤติกรรมของเขาอยู่แล้วว่า พอเข้าช่วงหน้าแล้ง ใบยางก็จะเริ่มร่วงนะคะ ร่วงค่อยๆทยอยร่วงไปจนกระทั่งหมดต้น อันนี้ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน หลังจากนั้นเขาจะผลิใบใหม่ กว่าจะโตเต็มใบก็เดือนกว่าๆค่ะ แต่ว่าที่เราไป ทำไม่ถูกต้องก็คือ เราไปกรีดยางค่ะ เขาเรียกกรีดยางผ่าแล้ง ก็คือใบยางร่วงเราก็กรีด ใบยางผลิออกมาใหม่เราก็กรีดคือเราไม่ให้ต้นยางเขาได้เอา อาหารที่เขาอยู่ในต้นของเขาเนี่ยไปซ่อมแซมในร่างกายเขาเลยเราเอามาใช้หมดเราดึงมาเป็นผลผลิตหมด ก็เลยทำให้ต้นยางโทรมค่ะ อ่อนแอ นะคะมีโอกาสท่อน้ำยางเสียหายคือเกิดจากความเสียหายทาง สรีระของท่อน้ำยางนะคะ ก็เลยทำให้เปลือกแห้งค่ะ <coughs> เพื่อนๆเก็ตไหมคะ ตรงนี้ค่ะ การกรีดยาง เราสามารถกรีดได้ช่วงใบยางร่วง แต่ถ้าใบยางร่วงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งต้นนะคะเราควรจะหยุดค่ะ เพื่อให้ต้นยางเขาได้ สร้างอาหารบำรุงต้นของเขาให้สมบูรณ์ค่ะตรงนี้ค่ะสำคัญมากเลยค่ะครูพิสมัยไปเจอมานะคะ แล้วก็ความเชื่อผิดๆหลายๆอย่างค่ะเดี๋ยววันหลังครูพิสมัยจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าความเชื่อผิดๆที่ทำให้เขาสูญเสียรายได้นะคะ แล้วก็ อันสุดท้ายก็คือสภาพภูมิอากาศค่ะ ความแห้งแล้งก็มีผลนะคะ ฝนตกน้ำท่วมบ่อยๆก็มีผล คืออะไรก็ตามที่มาทำให้ต้นยาง มา มากระทบกับต้นยางอย่างรุนแรงค่ะอย่างเร่งด่วนเลยอันนี้แหละค่ะทำให้ต้นยางแสดงความเสียหายค่ะ เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะใครเห็นด้วยช่วยพิมพ์หนึ่งให้ครูพิสมัยด้วยค่ะ ของคุณสวนคุณบุษยา เจอต้นยางที่เป็น ตายนึ่งหรือว่าเปลือกแห้งบ้างไหมคะ ช่วยบอกครู พิสมัยด้วยนะคะ ถ้าไม่เจอแสดงว่าโชคดีมากค่ะ ความเชื่อผิดๆค่ะใช่ค่ะความเชื่อผิดๆเนี่ยทำลายต้นยางค่ะใช่ค่ะคุณปุษยาเพราะว่า เขาเชื่อ เขาเชื่อว่าแบบนี้ เขาก็ทำติดต่อต่อๆกันมาโดยที่เขาไม่รู้ว่าเหตุผลคืออะไร ก็เลยทำให้ต้นยางเสียหายมากค่ะ ไปเชื่อว่าการกรีดถี่ ในช่วงที่ต้นยาง ใบร่วง และจะเป็นการกระตุ้นน้ำยางอันนี้ก็ผิดค่ะ นี่แหละค่ะเป็นความเชื่อผิดๆที่ครูพิสมัยจะมาช่วยตรงนี้ค่ะก็คือ การทำสวนยางแนวใหม่คือลดความเสียหาย ของต้นยางค่ะก็คือลดต้นทุนการผลิตลงนะคะตรงนี้ค่ะ ที่จะเพิ่มรายได้ให้เราได้ เก็ตไหมคะ อันนี้สุดยอดมากนะคะถ้ามาฟังครูพิสมัยวันนี้เราจะไม่หลงผิดนะคะจะความเชื่อเราก็เราทิ้งความเชื่อผิดๆออกไปและลองเปิดใจรับฟังครูพิสมัยนะคะเปลี่ยน mindset ของเราค่ะลองฟังดู ลองไปปฏิบัติดู ถ้าถ้ายังไม่เชื่อ ก็ลองทำดูสัก สี่ห้าต้นก็ได้ค่ะลองดูค่ะเปรียบเทียบกันไม่เสียหายอะไรนี่คะจริงไหมคะเพื่อนๆว่าไหมอันหนึ่งค่ะอันนี้น่าเป็นห่วงมากเลย ไม่ทราบสาเหตุไม่รู้สาเหตุเป็นอะไร ดูแลต้นยางก็ดี สภาพแวดล้อมก็เหมาะสม แล้วก็ ดูแลตามคำแนะนำทุกอย่างเลยแต่ก็ยังเจอโรคเปลือกแห้ง อันนี้ค่ะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่คุณไม่รู้ คุณไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าได้มาเรียนกับครูพิสมัยนะคะ ครูพิสมัยจะช่วยค่ะช่วยชี้แนะให้ว่าเป็นอะไร สิ่งที่ไม่รู้คุณจะรู้พอรู้แล้วเราก็จะหาสาเหตุในการป้องกันได้ค่ะเพื่อนๆว่าไหมคะ นี่แหละค่ะความรู้นี่สุดยอดมากเลยนะคะที่ครูพิสมัยเอามาให้ ถ้าใครได้ ไปลงเรียนคอร์สกับครูพิสมัยนะคะครูพิสมัยจะ ลงลึกเลยค่ะเพราะว่าในไลฟ์นี้ ถ้าครูพิสมัยมาเล่าให้ฟังทุกอย่างนะคะ ทั้งวันทั้งคืนก็ไม่จบค่ะ แต่ว่าถ้าเราไปฟังในคอร์สไปเรียนโรงเรียนคอร์สกับครูพิสมัยคุณจะได้ความรู้มากมายค่ะ เอางี้ก็แล้วกันค่ะถ้าใครอยากจะเรียนคอร์สกับครูพิสมัยนะคะวันนี้ครูพิสมัย มีโปรโมชั่นค่ะก็คือว่า ครูพิสมัยอยากจะให้ทุกคนเป็นผู้ให้ค่ะ ก็คือการแชร์นะคะ แชร์ไลฟ์นี้ออกออกไปค่ะให้กับเพื่อนๆของเราที่เขา ไม่ได้มีโอกาสมาเข้าฟังในไลฟ์นี้ แต่ว่าเขากำลังมีปัญหาเรื่องนี้พอดี แต่ถ้าเพื่อนๆส่งความรู้ไปให้ให้เขาเยอะๆนะคะส่งออกไปส่งออกไป เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าบางทีปัญหาตรงนี้แหละค่ะอาจจะเป็นปัญหาที่เขา กำลังต้องการอยู่เพื่อที่จะไปช่วยแก้ไขสวนยางของเขาค่ะ ครูพิสมัย มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือถ้าใครช่วยแชร์ห้าไลค์นะคะห้าไลค์โทรแชร์ไปเลยค่ะ แล้วก็ครูพิสมัยจะให้เรียนฟรีค่ะ ใครแชร์ไปแล้วช่วยบอกครูพิศมัยด้วยนะคะ ครูพิศมัยจะ ให้แอดมินติดต่อไปค่ะ คุณเป็นผู้โชคดีค่ะ ที่ได้เข้ามาเรียนในวันนี้ค่ะ ใช่ค่ะ คุณบุษยา การแชร์คือการทำบุญ ขอบคุณมากนะคะ ที่สนใจ จริงค่ะ ทุกอย่าง การให้ความรู้เนี่ย เป็นกุศลที่เป็นการทำทำบุญที่ ที่ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเราใจเรานะคะเปิดกว้าง เราเป็นผู้ให้ค่ะ การที่เราเป็นผู้ให้เนี่ยนี่แหละค่ะ เราก็ยิ่งจะ ส่งต่อ กุศลผลบุญ แล้วก็การแก้ปัญหาให้กับคนอื่นๆต่อไปได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจแชร์ไปเรื่อยๆค่ะ แชร์ไปห้าไลค์ แล้วก็ บอกครูพิศมัยด้วยนะคะ ครูพิศมัยจะให้แอดมิน มาเข้าไปติดต่อคุณนะคะ ว่าคุณเป็นคนโชคดีนะคะ ที่ได้เข้าคอร์สกับครูพิศมัยนะคะ สำหรับคนที่ไม่สะดวกในการแชร์ทำอย่างไร อันนี้ก็สามารถที่จะ พิมพ์ได้ว่าจองนะคะ จองเรียน แต่ครูพิศมัยจะให้ราคา ย่อมเยาค่ะ ราคา Early Bird ค่ะ ก็คือเป็นราคาเปิดตัวนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ ลังเลค่ะ ยังไม่ลงเรียนหรอก รอก่อน เราใกล้ๆก่อน เดี๋ยวให้ครูพิศมัยเปิดคอร์สก่อนค่อยเรียน อันนั้นนะคะ คุณจะเสียดายโอกาสนะคะ เพราะว่าราคาจะขยับสูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ครูพิศมัยเสียดายโอกาสแทนค่ะ เพราะฉะนั้นลงเรียนเลยเลยนะคะ จองชื่อไว้ก่อนค่ะ วันนี้ หรือแชร์ไปเลยค่ะ ห้าแชร์นะคะ ครูพิศมัยจะให้เลยนะคะ จะให้เรียนฟรีเลยค่ะ เพราะถือว่าคุณได้ผ่านเกณฑ์ครูพิศมัยแล้วค่ะ เป็นผู้ให้ คือมีความตั้งใจอยากจะส่งต่อความรู้ตรงนี้ไปให้กับเพื่อนๆ เราในโลกออนไลน์เยอะๆนะคะ มีถามมาว่า ถ้าในไลฟ์นี้ไม่ทันได้ไหม เพราะว่าตอนนี้ ตอนนี้กำลังขับรถอยู่ ได้ค่ะ คุณสามารถที่จะ แชร์ และคุณก็ลงชื่อนะคะ หลังจากจบไลฟ์ก็ได้ค่ะ ลงชื่อไปว่าคุณแชร์เรียบร้อยแล้ว ห้าไลฟ์ ห้าแชร์นะคะ เดี๋ยวครูพิศมัย จะให้แอดมินติดต่อไปค่ะ คิดถึงครูพิศมัย คิดถึงสวนยาง expert ค่ะ สวัสดีค่ะ